สวัสดีครับ นี่เป็น อี พี ที่สามนะ วันนี้เราจะพามาดู วัวอินดูบราซิล เลือดชิดในคอกเรานะครับ ตัวนี้ เป็นทายาทของแดงกาฬสินธุ์นะครับ ทำไมถึงเลือดชิดสังเกตดูนะครับว่า ดั้งเดิมเนี่ยอินดูบราซิลเขาจะเป็นวัวที่ ตัวใหญ่กระดูกใหญ่ นะครับ แข้งขาตรง แต่ตัวเนี้ย กระดูกเล็กหนังบาง หู หูอาจจะสวยอยู่หูยาวนะครับ แต่ว่าตาลึก แล้วก็ข้อขาเนี่ยผิดปกติดูนะครับ จะเป็นแบบว่า นะข้ออ่อนเป็นขาสิงนะ นะครับ แล้วก็ ไม่สามารถ อ้วนได้ด้วยหญ้าอย่างเดียว ตัวนี้ชื่อ Porsche นะครับ วี อาร์ หนึ่งเก้าศูนย์ ตัวนี้เราได้ เขาเรียกยังไง คือเราซื้อมายกชุดเนี่ย ตอนนี้มันเหลือเศษ เราก็เลย เรารู้แหละว่าตัวนี้เป็นวัวเลือดชิดนะครับ แต่ว่าก็ขอเอามาเลี้ยงเป็นประสบการณ์ เอ๊ะว่ามันเลี้ยงยากจริงไหมอะไรเงี้ยนะฮะ สรุปก็คือเลี้ยงยากจริงๆ ตอนมาใหม่เนี่ยเขาป่วยแทบจะทุกเดือนเลย นะ แล้วสิ่งที่ขาดูขา เดี๋ยวนะ ให้ดูสรีระก่อน นี่คือสิ่งที่ต้องปรับแก้นะฮะ เห็นไหมครับ นะ เอาละ เดี๋ยวจะมา ข้อเสียก่อนนะครับ ข้อเสียก็คือจากสรีระร่างกายนี่เราดูรู้เลยนะ แต่ตัวนี้โชคดีหน่อยที่ฟัน ปากเนี่ยเกือบเหยินแต่ยังไม่เหยินนะฮะ แล้วก็ไล่มาจากหัวเลยแล้วกัน ข้อเสียก่อนนะ ตาลึก นะครับ ตาลึกข้างหนึ่งไม่ลึกข้างหนึ่ง เขาก็เบี้ยวนะ ท้ายตกเห็นไหมครับ เนี่ยถ้ายืนกินหญ้าอย่างนี้เห็นเลย ขาสิง นะ แต่ว่าเราก็เอามาเลี้ยงเป็นวัวคูนะครับ ตอนที่เรามาใหม่ๆเนี่ย เขาจะเลี้ยงยากมาก เราต้องมาปรับสภาพมาปล่อยไล่ทุ่ง แต่เขาเขาเป็นวัวที่สามารถไล่ทุ่งได้นะฮะ เราก็จะต้อง มาบังอีกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนี้เลยก่อน สำหรับ ตัวที่เราให้ดูนะฮะ ก็คือ เป็นวัวเลือดชิด แล้วสิ่งที่เรา จะต้องทรมานกับ กับวัวตัวเนี้ยในคอกเราก็คือ เขาไม่สามารถ กินหญ้าอย่างเดียว แล้วก็ แล้วก็ความสมบูรณ์ไม่ต้องเอาถึงอ้วนนะ ให้สภาพร่างกายสมบูรณ์ สัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยไม่สามารถกินหญ้าอย่างเดียวได้เพราะเขา เขาจะกิน กินไม่เต็มสวาทกินไม่เต็ม นะฮะพอกินกินแค่พออยู่ได้เขาก็จะเลิกกินละ โอ้ตัวนี้ลูกคอบบ้าห้าสองหนึ่งหนึ่งนะฮะตัวนี้ลูกโกไลแอดตัวนี้รอขึ้นทะเบียน เขาก็จะ ไม่สามารถอ้วนได้ด้วยหญ้า พอไม่สามารถอ้วนได้ด้วยหญ้าเนี่ยเราก็ต้อง เสริมด้วยอาหารข้นซึ่งเป็นตัวเดียวในในคอกที่ต้องกินอาหารข้น พอกินอาหารข้น เยอะ ถ้าเราเดินน้อยเราปล่อยเดินแปลงน้อยเนี่ย จากภาพที่เห็นเห็นข้อขาที่เขาอ่อนนะเล็บเขาก็จะยาวเร็ว พอเล็บยาวเร็วข้อเสียอย่างคือเราต้องเสียเงินแต่งแต่งกีบอีก ปีตัวเนี้ยแต่งถึงปีละเกือบปีละสองครั้งนะฮะ นี่ขนาดเราปล่อยปล่อยไล่ทุ่งเลยนะ ก็ครั้งละพันห้านะค่าอาหารคนอีกแล้วที่ขาดไม่ได้คือ ยาบำรุงเนี่ยเนี่ย ต้องฉีดเขาทุก ทุกเดือนนะครับยาบำรุงต้องฉีดทุกเดือนเพื่อช่วยให้ ให้เขา มีความสดชื่นหน่อย <coughs> ข้อดีก็คือของวัวตัวนี้คือหูสวยมากนะครับ เราเนี่ยทรงหูนี่สวยมาก นะ เราก็เลยรู้ว่าเอ๊ะวัวลักษณะมันเลี้ยงยากจริงๆที่เขาบอกว่าฮินดูบราซิลเลี้ยงยากสำหรับเราน่าน่าจะเป็นแบบนี้แหละ คือตัวเนี้ยเป็นเป็นวัวคูประจำคอกเลย ทีนี้ พอเราบอกข้อดีก็คือหูมันสวยแบบสเปคคนไทย ถามว่าอย่างเงี้ยเป็นลูกแดงกาฬสินธุ์นะครับ ถ้าเราจะผสม พ่อวัวในไทยเนี่ย มันน่าจะไปไม่ได้แล้วเพราะว่าของเรามันชิดแล้ว เพราะว่าวัว ในไทยส่วนใหญ่ก็น่าจะมี มีเอาหลักๆเลยโฮโต้ นะแดงกาฬสินธุ์ก็มีโฮโต้ อ่าตัวนั้นตัวนี้ก็มีบอยมีโฮโต้มันบนกันอยู่มีซันอะไรเงี้ยนะฮะ เราก็เลย ไม่เอาดีกว่าเราก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้ พี โอ สำหรับลูกตัวแรกของของปอร์เช่นะครับเป็นที่เป็นวัวเลือดชิดของเราเนี่ย นี่ลูกเขาตัวข้างๆเราใช้ผสมกับ ฟามิงโก้ นี่ลูกเขาก็ได้ปีละลูกก็ยัง ก็แก้ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ากระดูกกระเดี่ยวเนี่ยเห็นไหมผิดจากแม่เลย แข้งขาเนี่ยผิดเลยหายไปเลย นะครับขาสิงดูขาแม่กับขาลูกนี่เปรียบเทียบกันเลยเห็นชัดๆเลยนะครับนี่ นะ คือแก้ได้เลยแหละเพียงแต่ว่า เขายังด้วยแม่เขาเขาเป็นวัวที่ ที่ชิดมากอะสำหรับสำหรับคอกเรานะดูว่าเป็นชิดมากก็เลย ขนาดไซส์เนี่ยยังไม่ได้ตามที่เราต้องการ รุ่นต่อไปเนี่ยนี่ให้ดูตัวนี้ตัวนี้สิมันแน่นอนนี่ครับ นี่ลูกคอบร้าห้าสองหนึ่งหนึ่งนะ ตัวเนี้ยใหญ่แน่นะครับใหญ่แน่นอน เราก็เลยต้องใช้ พี โอ สำหรับ หนึ่งเก้าศูนย์ Porsche เนี่ยตัวเลือดชิดเนี่ย ท้องเนี่ยเราใส่กับ อาอากิล่า ก็คือเราเราดูแล้วว่า ถ้าจะใช้วัวสี พี โอ มาปรับเนี่ย น่าจะ น่ามันมันน่าจะช้าร่างกายน่าจะไปได้ช้าเราก็เลย เอาวัวขาว พี โอ มาใส่เลยแล้วก็ อากิล่าเนี่ยชื่อชื่อไทยนะ ชื่อในเพชรเขาอะไรอีกอหรือเปล่านั่นแหละฮะ ตัวพ่อของอากิล่าเนี่ยเขาจะเป็นวัววัว pigment น่ะ มีขีบหน่อยๆนะ อัณฑะดำหน่อยๆแล้วก็เออยังยัง ยังมีลุ้นที่มันจะได้สีมามั่งนะครับแต่แต่นั้นเราเราไม่ได้ worry เราต้องการแก้สรีระของแม่ตัวนี้นะฮะ โดยที่ หูเขามีโอกาสที่จะจะยาวกว่ากว่าแม่แม่บล็อกของเราทุกตัวทั่วไปนะครับ ที่เรามีอยู่เพราะว่าหูเขายาว เพียงแต่ว่าร่างกายเขาที่มันมัน เอ๊ะ ที่ชิดมากเนี่ย เราเลยต้องใช้วัวขาวมาปรับปรุง ถ้ามันเลี้ยงง่ายนะฮะ วัวเนี่ยนะฮินดูบราซิลถ้ามันเลี้ยงง่ายนะครับสำหรับคอกเรานะ มันจะประหยัดได้เยอะเลยมันไม่จำเป็นต้องใช้อาหารข้นเลย มันไม่จำเป็นจะต้องใช้ ยาบำรุงเลยมันไม่จำเป็นต้องแต่งกีบ เพราะว่าเราเลี้ยงปล่อยเราเลี้ยงไล่ทุ่งด้วยนะครับกีบ ไม่จำเป็นต้องแต่งถ้า ถ้าสรีระร่างกายเขาได้นะ แล้วเขาก็จะกินเก่งนะครับ เนี่ยอย่างลูกวัวพีโอของเราดูตัวเนี้ยลูกคอบบ้าอ้วนตับนะครับนี่นี่คือไม่ได้กินอาหารข้นเลย ทุกตัวนี้โกไลแอด เนี่ยดูกระดูกแต่ละตัวของของพีโอนะ เนี่ยมัน อาจจะมืดมันค่ำแล้วนะครับ เอาละเอาละผมก็ทำคลิป เก็บไว้ดูด้วยนะ พูดไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ถ้าใครมีวัวลักษณะนี้นะ ก็ ถ้าเราอยากเลี้ยงง่ายๆเนี่ยแนะนำเลย ให้หาสายต่างจริงๆมาผสมแล้วสายต่างจริงๆ ผมว่าก็น่าจะเป็น พี โอ นี่แหละนะ เป็น พี โอ นี่แหละซึ่งน่าจะทำให้ลูกวัวของเราออกมาสุขภาพแข็งแรง เลี้ยงได้ง่ายประหยัดต้นทุน นะ พอประหยัดต้นทุนเนี่ย เวลาเราขายก็โอกาสที่จะมีกำไรเหลือเยอะ มันมันก็จะทำให้เกษตรกรอยู่ได้นะครับ แต่ถ้าใครแบบทุนทรัพย์สูงเลี้ยงไม่ดูเล่นเลี้ยงเพื่อความนันทนาการเนี่ย สันทนาการอะไรก็ว่าไปอันอันนี้ไม่ว่ากันอันนั้นเขาเอาเงินเหลือมาเล่นแต่สำหรับเราเนี่ย กำลังจะหัดเป็นเกษตรกรใหม่ๆเนี่ย ยังไงมันต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าซื้ออาหารข้นให้กินทุกวันเนี่ย ไม่ไหวแน่ นะครับ มีโอกาสขาดทุนสูง โอเคฝากไว้นะครับฝากไว้นะครับส่วนเรื่อง อ่ะพูดอีกสักเรื่องหน่อยส่วนเรื่องการจด ขึ้นทะเบียนใบเพชรกับสมาคมทีบ้าเนี่ยนะครับ คือคือผมคนเลี้ยงเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก ทีนี้ เราก็เออเราจะทำเหล็กยังไง สัญลักษณ์ฟาร์มจะยังไง ให้หมอที่ไหนมาตีทำยังไงคือคือมัน มันใหม่สำหรับเรามันดูยากไปหมดนะ แต่พอเข้าจริงๆเนี่ยพอเรา อยู่กับสมาคมเนี่ยนะครับเขาจะมีกลุ่มของเขา พอเราเข้าเข้าไปถามเนี่ย คือดีมากเลยสมาคมเนี่ย ผู้รู้ก็จะมาตอบให้มาช่วยทุกอย่างนะมีเหล็กให้ยืม ซึ่งเรางงมากเฮ้ยยืมได้ด้วยเหรอ มีเหล็กให้ยืมมีตา อย่างของเราเป็น TJ เนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกเลยเราก็เอาเอาง่ายๆตีง่ายๆก็คือตัว T กับตัว J ก็ยืมของสมาคมคือยืมหมดเลย ตาสมาคมก็มีให้ยืมเลขมีให้ยืมนะครับ เราแค่มาจ้างแค่หมอตีตัวละห้าร้อยแค่นั้นเอง ง่ายมากนะครับ มันมันไม่ไม่ยากอย่างที่ใครหลายคน ว่าเลย สำหรับสมาคมนี้นะสำหรับสมาคมนี้นะครับ โอเคมืดแล้ว ต้องไปแล้วครับนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะฮะสวัสดีครับ